สถานการณ์ในทะเลแคริบเบียนตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสินใจส่งกำลังทหารชุดใหญ่เข้าไปประชิดเวเนซุเอลา ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคพุ่งสูงขึ้นไปอยู่ในจุดที่น่ากังวลมากๆเลยครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า สหรัฐได้ส่ง F thirty-five Lightning ทู ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดของพวกเขาเนี่ยจำนวนถึง สิบ ลำไปประจำการที่โปอร์โตริโก ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับเวเนซุเอลามากๆ ชนิดที่ว่าแทบจะอยู่หน้าประตูบ้านกันเลยทีเดียว แน่นอนครับ การเคลื่อนไหวระดับนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมาทันทีเลยว่า เอ๊ะทำไมต้องส่ง F thirty-five ไปด้วยล่ะ แล้วทำไมต้องไปอยู่ใกล้เวเนซุเอลาขนาดนั้น สรุปแล้วสหรัฐเขากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การส่งเครื่องบินรบไปแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเสริมกำลังทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของภูมิภาคนี้เลย ซึ่งคำสั่งทั้งหมดเนี่ยมาจากประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์โดยตรง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ F thirty-five นะครับสหรัฐเขาจัดเต็มมาแบบครบชุดเลย ทั้งกองเรือพิฆาตติดขีปนาวุธ กองเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ไปจนถึงหน่วยนาวิกโยธิน พูดง่ายๆคือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ว่าตอนนี้พวกเขามีกองกำลังที่พร้อมรบครบทุกมิติเลย ไม่ว่าจะทางอากาศ ทางทะเล หรือแม้แต่บนบก เอาละครับ ทีนี้เรามาลองฟังเหตุผลอย่างเป็นทางการจากฝั่งสหรัฐกันบ้าง ว่าเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง ซึ่งนี่ก็คือเรื่องเล่าจากฝั่งหนึ่งของความขัดแย้งนี้นะครับ ทางสหรัฐยืนยันนะครับว่าวัตถุประสงค์หลักของภารกิจนี้เนี่ยก็คือเพื่อปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติด และก็กลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายยาเสพติด และก็ยังย้ำด้วยนะครับว่าปฏิบัติการนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของเวเนซุเอลาแต่อย่างใด แต่แน่นอนครับเหรียญมี สอง ด้านเสมอ ในขณะที่สหรัฐบอกว่ามาเพื่อปราบยาเสพติดเนี่ยทางฝั่งเวเนซุเอลากลับมองเป็นคนละเรื่องเลยครับ พวกเขามองว่านี่มันคือการคุกคาม แล้วก็ตอบโต้อย่างดุเดือดไม่แพ้กัน ฝั่งเวเนซุเอลานี่ออกมากล่าวหาเลยนะครับว่านี่คือการคุกคามอธิปไตยของชาติ และเชื่อว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยก็คือต้องการโค่นล้มรัฐบาลของพวกเขา พร้อมกับประกาศเตรียมความพร้อม รับมือเต็มที่เลยนะครับ ถ้าหากมีการโจมตีเกิดขึ้นจริง พอเราได้ฟังคำพูดจากทั้งสองฝั่งแล้ว ทีนี้ลองพักเรื่องการเมืองเอาไว้ก่อน แล้วมาวิเคราะห์กันที่ตัวของที่ส่งไปดีกว่าครับว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐขนไปเนี่ยมันบอกอะไรเราในเชิงยุทธศาสตร์ได้บ้าง คือเจ้า F thirty-five เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันเปรียบเสมือนผีในสนามรบเลย ด้วยความสามารถในการล่องหนหรือว่า stealth เนี่ยมันสามารถบินแทรกซึมเข้าไปในเขตป้องกันของศัตรูได้แบบเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว เพื่อจะไปรวบรวมข้อมูลหรือโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ การส่งเครื่องบินรุ่นนี้ไปก็เหมือนส่งข้อความไปบอกว่า เราไปถึงทุกที่ได้นะ โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว แล้วพอเอากำลังรบทั้งหมดที่ส่งไปมารวมกันนะครับ เราจะเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นี่มันไม่ใช่แค่การส่งหน่วยรบแยกส่วนกันไป แต่มันคือการตั้งกองทัพเคลื่อนที่ขนาดย่อม ที่เรียกว่ากำลังรุกแบบผสม ซึ่งพร้อมทำภารกิจได้ทุกรูปแบบเลย ตั้งแต่การปิดล้อมน่านน้ำไปจนถึงการบุกโจมตีเต็มรูปแบบ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ ถึงแม้ว่าสหรัฐจะยืนยันว่ายังไม่มีแผนโจมตี แต่พวกเขาก็ใช้คำพูดที่เปิดช่องเอาไว้ว่า ทุกทางเลือกยังอยู่บนโต๊ะ ซึ่งในทางทหารแล้ว มันก็หมายความว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ทำอะไร แต่ถ้าจะทำขึ้นมา ก็มีกำลังรบพร้อมใช้ได้ทันที ดังนั้นนะครับ ภาพรวมในตอนนี้ก็คือเรากำลังเห็นการเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียดของทั้งสองฝ่ายในทะเลแคริบเบียน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ล่อแหลมมากๆ เหมือนกับกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆ เลยครับ สรุปง่ายๆ ก็คือเรากำลังมองเหตุการณ์เดียวกัน แต่ถูกตีความผ่านมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่จำเป็นเพื่อความมั่นคง แต่อีกฝั่งกลับมองว่าเป็นการคุกคามอธิปไตยที่ยอมรับไม่ได้ สถานการณ์ในตอนนี้จึงถูกมองเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่รุนแรงครับ สันติภาพตอนนี้มันเปราะบางมาก และมีความเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์อาจจะบานปลาย กลายเป็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงได้ทุกเมื่อ หากมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างมาเป็นตัวจุดชนวนขึ้นมา แล้วสุดท้ายมันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุด ที่ยังคงไม่มีใครให้คำตอบได้ครับว่า การเผชิญหน้าครั้งนี้จะจบลงที่ตรงไหน จะนำไปสู่โต๊ะเจรจา หรือจะนำไปสู่สนามรบ อนาคตของทั้งภูมิภาคอาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้เลยก็ได้ครับ